สวัสดีครับ Safety first. Safety first. Safety first.
ถูกต้องแล้วครับท่าน Safety ต้องมาก่อนครับ ThaiPFA ครับ ศูนย์อบรมต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยในการจัดอบรมและพัฒนาหลักสูตรนักวางแผนการเงิน CFP ครับ วันนี้เราจะไปไหนกันล่ะครับอาคารคู่แฝดแล้ว เห็นเขาเขียวแล้ว ใช่ครับ วันนี้เรามาบุกนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะครับที่บริษัท Kao ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำผลิตสินค้าคุณภาพให้คนไทยได้ใช้กันดังต่อไปนี้ครับ ดูสิ คุ้นกันไหมฮะบิโอเลก็มีนะ ซึ่งทุกผลิตภัณฑ์บอกเลยผมใช้ทั้งหมดเลยครับ มาเลยแหละครับ มาในงาน Wealth Being Day ที่ผู้บริหารทุกท่านนะครับ ใส่ใจพนักงาน อยากให้พนักงานมีชีวิตที่ดีขึ้นกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามาภายใต้บริษัท Beyond Service นะครับของคุณแป้ง ซึ่งทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าอันที่เราจะได้รับบริการที่มากกว่าการบริการต้อง Beyond Service ครับ ขอบคุณนะครับ ต่อที่งานเราครับ วันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ คุณนฤมลบุญสนอง วิทยากรที่ Beyond วิทยากร เป็นมากกว่าการสอนการเงิน ซึ่งวันนี้พี่ลูกหมูมา wrap up ที่จะเป็น Well Being ได้สุขภาพทางการเงินต้องสำคัญครับ ซึ่งใครไปไม่ได้เลย จะ wrap up เนื้อหาทางการเงินภายใน 2 ชั่วโมงให้กับพนักงานได้เข้าใจนำไปใช้ สามารถปรับใช้กับตัวเองได้เลยทันทีหาวิทยากรที่ทำแบบนี้ได้น้อยมาก ไม่ใช่วิทยากรที่ทรงคุณวุฒิทั้งด้านประสบการณ์ และด้านใบอนุญาต และคุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP วาดลวดลายของพี่ลูกหมูนะ สนุกและได้ทั้งเนื้อหาสาระและความรู้จริงๆครับแอมนักเรียนที่มาเรียนนั้นก็เป็นแฟนคลับของพี่ลูกหมูทั้งนั้นเลยครับหลังงานผู้เข้าอบรมขอถ่ายรูปพี่ลูกหมูกันฉ่ำเลยทีเดียว ขอขอบคุณ Kao นะครับ Beyond Service และพี่ลูกหมูที่เห็นถึงความสำคัญของพนักงาน ใส่ใจสุขภาพทางการเงิน พนักงานแบบรอบด้าน ฐานะที่เป็นศูนย์อบรมแห่งแรกของประเทศไทยในการจัดอบรมและพัฒนาหลักสูตรนักวางแผนการเงิน CFP ภาพความใส่ใจขององค์กรแบบนี้แล้วอดปลื้มใจไม่ได้เลยครับ ในฐานะพนักงานคนหนึ่ง ขอขอบคุณนะครับที่ใส่ใจพวกเราขอบคุณครับ
ดีครับ สวย